Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ว่าในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องทั่วๆไปรวมถึงในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกร ในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีตก่อนนะคะ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตของชาวราศีมังกรนะ ไพ่ใบแรกในอดีตนะคะที่คุณได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะ ชาวราศีมังกรนะคะ มันทำไมมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัว อันนึงมีความมั่นคงอีกอันนึงไม่มีความมั่นคงนะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของไพ่ใบแรกที่เราจับได้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณในอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีมังกรนะ รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรมีอะไรเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของคุณนะ เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเลยนะคะ บางคนนะอาจจะอยู่ดีๆมันดีอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่หน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะชีวิตอาจจะย่ำแย่มาหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ย ชีวิตอาจจะพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาประมาณนั้นนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะ ไพ่ไม้ส่วนมากแล้วจะเป็นไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ ไพ่สี่ไม้นะคะของชาวราศีมังกรนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรมีเรื่องยินดีที่ผ่านมานะคะ รวมถึงว่ามีข่าวดีหรือว่ามีพิธีอะไรที่มันเกี่ยวกับมงคล อาจจะมี พิธีมงคลสมรสก็ได้นะ ไพ่ใบนี้มันแสดงถึงว่ามีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีการออกเรือนหรือว่ามีการทำพิธีมงคลอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือมีการสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตของคุณ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ The Tower นะคะสำหรับไพ่ The Tower ของชาวราศีมังกรนั้นนะคะ มันแสดงถึงว่าในอดีตที่ผ่านมานะ บางคนอาจจะมีอุบัติเหตุนะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทางรถยนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวรู้สึกว่าจะ คนใดคนหนึ่งเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์นั้นก็พยายามประคับประคองนะคะบางคนนะมีการกระทบกระทั่งกันนะคะ ทำให้มีอารมณ์ฉุนเฉียวทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นเลิกลากันเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ Tower นะเป็นไพ่แห่งการเลิกลากันได้ง่ายนะ ต่อมานะคะ The World ไพ่ใบนี้นะมันแสดงถึงสี่ธาตุเลยดินน้ำลมไฟนะคะ ชาวราศีมังกรจะมีความเป็นอิสระมากขึ้นหรือชาวราศีมังกร บางคนนะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะส่วนมากแล้วไพ่ The World จะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศมากกว่านะคะ บางคนอาจจะอยู่เมืองนอกตอนนี้แล้วก็กลับมาเยี่ยมที่บ้านที่เมืองไทยหรือว่ากลับไปเยี่ยมพี่น้องญาติพี่น้องครอบครัวที่ บ้านเกิดอะไรประมาณนี้นะคะก็ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรมีการเดินทางไกลนะ ต่อมานะคะ The Star นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมด้วยนะคะ รู้สึกว่าคุณจะรู้จักหรือสนิทสนมกับชาวราศีกุมนะคะไม่ว่าจะสนิทสนมกันในความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่าจะเป็นคนที่คบหาดูใจกันอะไรก็ตามนะคะ คนคนนี้นะเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะแต่เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือเขาเป็นคนที่ มีน้ำใจดีนะสำหรับคนคนนี้นะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วชาวราศีกุมเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นมีการให้นะคะโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันจะแสดงถึงว่าชาวราศีมังกรใน อดีตที่ผ่านมานะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะเป็นไพ่แห่งความประสบความสำเร็จ ไม่ว่าบางคนอาจจะไปสมัครงานหรือว่าไปสอบนะคะก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบางคน ไปสอบบรรจุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สอบได้แล้วนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะว่า ปัจจุบันนั้นชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอสับไพ่นิดนึงนะ ไพ่หล่นนะคะ โอเค เราจะมาขอดูในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะ 9 เหรียญนะคะ10 ดาบ มีใครหักหลังชาวราศีมังกรแน่ๆเลยอ่ะ นะรู้สึกว่ากิจตุๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ มีลางว่าจะมีคนจะหักหลังหรือพยายามจะหาช่องทางเพื่อที่จะหักหลังชาวราศีมังกรนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรระมัดระวังไว้ด้วยเนาะ เรามาดูในไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีมังกรในปัจจุบันนะคะคุณได้ไพ่9เหรียญนะคะไพ่ใบนี้นะแสดงถึงว่า ชาวราศีมังกรนะในขณะนี้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณดีนะคะคุณมีความพอใจในสิ่งที่คุณมีในตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะพอใจแล้วก็รักตัวเองนะคะ อาจจะพอใจบางคนอาจจะใช้ชีวิตโสดอยู่ โสดแล้วทำไมฉันมีความสุขประมาณนั้นนะคะชาวราศีมังกรก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ หรือชาวราศีมังกรบางคนนะรู้สึกว่ามีครบทุกอย่างนะในชีวิตของเขานะคะชื่อเสียงเงินทองนะคะ ชีวิตที่มีความสุขนะคะคือขาดอย่างเดียวก็คือ1เหรียญนะคะกว่าจะครบ10เหรียญนะคะนั่นก็คือเหรียญแห่งความรักนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีมังกรมีครบทุกอย่างแต่ยังขาดในเรื่องความรักนะคะ แต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตชาวราศีมังกรนะเขาตั้งกฎเกณฑ์ไว้นะคะก็คือว่าถ้าเข้ามาแล้วทำให้เขาไม่มีความสุขหรือทำให้เขามีความสุขน้อยกว่าเขา อยู่กับตัวเองนะคะเขาจะไม่รับคนคนนั้นเข้ามาในชีวิต นะคะอันนี้คือกฎใหม่ของเขานะเขาก็ดูมีความสุขกับชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ ต่อมานะคะชาวราศีมังกรนะคะรู้สึกว่าจะมีคน ไม่ค่อยประสงค์ดีเท่าไหร่นะคะ จ้องที่จะหักหลังคุณนะคะอาจจะมีการเอาผลงานของคุณไปเอาหน้าหรือว่าจะหักหลังคุณในเรื่องของธุรกิจนะคะก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะชาวราศีมังกรจะรู้สึกว่ามีการปวดหลังนะคะบางคนอาจจะนั่งทำงานนานๆแล้วรู้สึกปวดหลังเป็นพิเศษนะคะปวดมาถึงต้นคอลงมาถึง สันหลังเลยนะคะเป็นการปวดโดยเรื้อรังนะคะทำงานหนักแล้วก็มีการปวด เป็นอาการที่เรื้อรังมานานนะคะไม่ได้รับการรักษานะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ The Fool นะคะไพ่ The Fool นี้มันหมายความว่า ชาวราศีมังกรนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะรู้สึกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ชอบอิสระ นะคะ มีความเจ้าสำราญอยู่ในตัวพอสมควรนะ แล้วชีพจรลงเท้าด้วยนะคะชอบเดินทางนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆอ่ะในช่วงนี้นะคะเป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยซ้ำนะ ชอบผจญภัยชอบเสี่ยงอะไรประมาณนี้อันนี้คือ นิสัยโดยปัจจุบันของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ แล้วชาวราศีมังกรนะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะเพราะมันเป็นแสงอาทิตย์ที่ส่องมานะคะแล้วก็สะพายเหมือนมีถุงกระเป๋าอยู่ข้างหลังนะนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือย้ายไปตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ The High Priestess นั่นหมายความว่า ชาวราศีมังกรนะ ไม่คุณและเขานะคะ จะเป็นคนในความลับนะคะคนในความลับในที่นี้คือไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะเป็นความลับที่ต้องซ่อนเร้นเก็บงำเอาไว้ไม่สามารถบอกให้ใครได้ รับรู้ได้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ พูดง่ายๆก็เป็นรักซ้อนนั่นเองนะคะสำหรับความสัมพันธ์ ในปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะ คนคนนี้นะที่จะเข้ามาเป็นรักซ้อนของคุณนะเขาเป็นคนที่มีผิวพรรณผุดผ่องนะคะแต่เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายมากนะคะ น้อยใจเก่งนะคะสำหรับคนคนนี้เป็นคนที่เซนซิทีฟพอสมควร นะคะแต่เขาเป็นคนที่บุคลิกดีนะ ต่อมานะคะ Page of Cup นะคะ Page of Cup สำหรับไพ่ใบนี้นะจะมีใครบางคนนะ ตามแอบส่องแอบสืบเรื่องของคุณอยู่นะคะ ตามแอบส่องแอบสืบเรื่องของชาวราศีมังกรอยู่นะคะไม่ว่าจะส่อง Facebook Instagram Twitter หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะทางโซเชียลต่างๆนะคะเพราะว่าเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขานะคะ รู้สึกว่าประทับใจ ในตัวคุณนะคะชาวราศีมังกรนะคะแต่เขาจะคอยดูท่าทีของคุณก่อนว่าคุณจะมีท่าทีอย่างไรบ้างนะคะไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างนะเขาต้องการ รู้ข่าวสารรู้ชีวิตความเคลื่อนไหวของคุณให้มากที่สุดนะคะ ส่องเก่งนะคนคนนี้ โอเคเราจะมาดูในเรื่องของ ปัจจุบันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ อนาคตของชาวราศีมังกรนะคะ ขอดูไพ่อนาคตของชาวราศีมังกรค่ะ โอ้โห The High Priestess แล้วอ่ะ โอเค ไพ่ส่วนนี้เป็นไพ่อนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือน ตุลาคมนะคะ รู้สึกว่ามีความแปลกใจนิดนึง The High Priestess เข้ามาอีกแล้วในส่วนของอนาคตของคุณนะคะจากที่ปัจจุบันเราจับไพ่ได้ The High Priestess เช่นเดียวกันนะคะ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ รักซ้อนครั้งนี้มันก็ยังมีอยู่นะคะมันก็ยังส่งผลไปถึงอนาคตของคุณอยู่นะคะคนคนนี้ก็ยังจะอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะคะชาวราศีมังกรนะคะหรือตัวคุณจะเข้าไปเป็น รักซ้อนของคนอื่นหรือคนอื่นจะเข้ามาเป็นรักซ้อนของคุณนะมันสามารถสลับกันได้นะคะสำหรับ ไพ่นะคะสลับกันได้ในความหมายนะ แต่รู้สึกว่าคนคนนี้นะเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายนะ ถ้าคุณพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็จะเก็บไปคิดก็จะคิดมากนะคะอ่อนไหวเก่งนะแต่เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะผิวพรรณผุดผ่องนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาเป็นรักซ้อนหรือตัวคุณเข้าไปเป็นรักซ้อนของเขานี่นะคะ โอเคต่อมานะคะสี่ดาบนะคะชาวราศีมังกรนะ ในอนาคตที่จะถึงนะคะคุณรู้สึกว่า ชีวิตคุณต่อสู้ฟันฝ่าอะไรมามากมายในชีวิตของคุณแล้วนะคะคุณต้องการที่จะหยุดพักบ้างนะ ในเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะคะคุณผ่านทั้งเรื่องของ ความยากลำบากในเรื่องของการทำงานนะคะในเรื่องความรักเช่นเดียวกันมีความทุกข์ใจว่ามีรักสามเศร้าเข้ามาหรือว่ามันเป็นรักซ้อนที่ไม่สามารถ บอกใครได้มันมีความอึดอัดใจอยู่ในนั้นนะคะคุณจึงอยากหยุดพักสมองที่ฟุ้งซ่านคิดมากอะไรเงี้ยคุณอยากจะหยุดพักบ้างหรือว่า อยากจะห่างๆกับความรักที่มันเป็นรักซ้อนนะคะแต่ ก็ได้แค่ห่างๆนะคะก็ไม่ได้มีขึ้นไพ่แบบเลิกลากันกับคนที่อยู่ในความลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ห่างๆกันเฉยๆนะคะ เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องฟุ้งซ่านนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะต่อมานะคะชาวราศีมังกรได้ Knight of Wands นะคะไพ่ Knight of Wands มันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานโดยตรงนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นนะคะในช่วงอนาคตที่จะถึงนะคะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายดี นะคะ รู้สึกว่าตัวคุณนะ ถ้าตั้งใจจะทำอะไรนะคุณจะตั้งเป้าหมายในสิ่งที่คุณ จะทำให้สำเร็จแล้วก็จะทำให้สำเร็จ อย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะนี่คือความตั้งใจดีของชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมานะคะไพ่5ไม้นะคะเป็นไพ่แห่งความขัดแย้งหรือว่าไพ่แห่งการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าชาวราศีมังกรจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงาน นะคะหรือ คนที่มีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับคุณ นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นแฟนหรือว่าใครก็ตามนะถ้าความคิดเห็นไม่ลงรอยกันคุณก็สามารถระเบิดอารมณ์ได้ง่ายๆนะคะขอให้ควบคุมสติอารมณ์ให้ดีๆนะคะในอนาคตที่จะถึงนะ เพราะว่ามันได้ไพ่แห่งการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ Knight of Pentacles นะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรนะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะคุณรู้สึกว่า คุณพยายามที่จะเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้น มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากทำนะคะบางคน อยากจะทำงานหนักวันนี้แล้วก็อยากจะสบายในวันข้างหน้านะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรจะมีเงินเก็บอยู่พอสมควรนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคุณก็ใช้จ่ายไปเรื่อยๆนะแต่มันไม่ถึงกับฝืดเคืองหรือว่าหยุดชะงักนะคะมันก็ มีเงินเก็บอยู่บ้างนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมานะคะเราขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ3ใบนะคะ รอคอยอะไรหรือเปล่านะชาวราศีมังกรนะคะ โอเคเรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่3ไม้นะคะไพ่ใบนี้นะ มันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานโดยตรงเช่นเดียวกันนะคะคุณมีความคาดหวังกับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วในเรื่องของการทำงานนะคะ รู้สึกว่าถ้าคุณทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะคุณก็มีความคาดหวังว่าผลกำไรที่จะตอบแทนมานั้นมันจะสมเหตุสมผลมันจะได้กำไรหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณลงทุนไปนะคะหรือไพ่ใบนี้นะเกี่ยวกับความรักก็จะหมายถึงว่าคุณนะคะ มีการรอคอยใครคนใดคนหนึ่งให้กลับมานะ เหมือนรอคอยใครอ่ะ จากที่หยิบไพ่ได้ เดอะสตาร์อีกแล้วนะคะ เหมือนว่าคุณรอคอยคนที่มีความคิดที่ตรงกันนะมี เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเพื่อนคู่คิดหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ เป็นแฟนหรือว่าเคยพูดคุยกันในอดีตนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีกุม ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับบางคนนะ รอคอยให้เขากลับมาอะไรประมาณนั้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะไพ่เดอะสตาร์นั้นหมายความว่าชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่ทำนะคะถ้าไปสมัครงานใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะเขารับเข้าทำงานนะไปสอบก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ Justice นะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลนะรู้สึกว่า ชาวราศีมังกรนั้นอาจจะมีเพื่อนหรือว่าคนรักนะคะหรือคนคุยอยู่ชาวราศี กุม และก็ชาวราศีตุลนะคะมันมี2ราศีนี้ขึ้นมาเนาะ ส่วนชาวราศีตุลนะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวเองนะคนคนนี้จะไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเขาและเขาก็จะไม่ชอบไปเอาเปรียบใครเช่นเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับสรุปไพ่ให้ชาวราศีมังกรนั้นก็สรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งไหนดีๆก็รับไว้นะคะสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะสำหรับวันนี้ Golden Angel สวัสดีค่ะ